อันนี้
ยากเม็ด
อันนี้เราคิดแล้วเราเฮ็ดพร้อมเด้ครับพี่น้อง
คิดเราเฮ็ดพวกก็มันจะบ่เสียเวลา
อ่า คัน แม่นจังบ่เสียเวลาว่าซั่นว่า บางคนนี่คิดแล้วคิดอีกเนาะแม่บ่เฮ็ดจักเทื่อเนาะก็บ่ได้เริ่ม แล้วก็ในส่วน
เดี๋ยวจัง เดี๋ยวจังเฮ็ดเดี๋ยวจังทำบ่ว่านะเออมันเลยบ่เสียเวลาตัว
แม่น อ่า นี่นะครับจังไอ้พวกล้างให้อาหารเราก็เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับพี่น้อง
ง่ายๆไปเสียเงินเป็นเป็นแสนเป็นล้านให้หยัง
อ่า อ่า ก็นี่แหละครับพี่น้องกับไม้ยูคานี่แหละพวกล้างให้อาหารแล้วก็มีผ้ามุ้ง
เฮ็ดเอาเองทำยังไงบัวยากซ้ำ
ผ้ามุ้งเขียว อันนี้แม่เฮ็ดเองซ้ำบ่ครับนี่
เฮ็ดเอาเองเลย <laughs> ออกแบบเอง
โอ้บ่ธรรม บ่ธรรมดาครับพี่น้องคุณแม่เพิ่นจัดการเองหมดเด้อครับนี่เนาะโอ้อยู่นี่ของแม่มีแตะงัวนี่โครงสร้างใหญ่ๆตัวครับนี่
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง จ้าเพราะว่าเอาบล็อกง่ายมากค่ะ
เหรียญบล็อกใหญ่เลยเนาะครับเนาะบ่ถ้าผู้ใดอยากจะได้ก็อยู่นี่มีหลายเด้อครับเด้อเพิ่นแบ่งอยู่นี่แบ่งทุกตัวบ่แม่นี่ยืนอยู่
ค่ะแบ่งทุกตัวค่ะ
อันนี้หัวโล้นธรรมชาติคุณแม่เพิ่นบอกว่าใส่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ไว้เด้อครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้แดงดีครับแล้วก็เครื่องดำย่างหนาเลยครับตัวนี้ก็ได้หนอกใหญ่ครับพี่น้อง
เอาที่ปลามันคักเท่าไหร่
ครับ
นอนตั้งจกม่วง
ครับเบิ่งกะคักนี่ <laughs> ฟ้ามันเลือดลอยพุ่นแล้วนี่ โอ้
ดีเอฟได้ก็เรียกด้วยละ
ครับผม อันนี้คะแนนกับไอ้เป็นเอฟอย่างบุครับแม่เลือดสูงอยู่ดิแม่นบ่ครับนี่
จ้าเนี่ยผมก็
เลือดสูงนะครับพี่น้องนี่อ่า ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผมอ่านี่แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกับสิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมฟาร์มงัวเนาะของคุณแม่พวงเพชรนะครับพี่น้องเด้อซึ่งคุณแม่พวงเพชรนี่เพิ่นก็เฮ็ดฟาร์มแล้วก็ตอนนี้ก็มีแต่งัวงามของเพิ่นยืนอ่าถ้ารวมๆของหมดของแม่เพิ่นนี่ก็สิเป็นสามสิบตัวพุ่นละครับพี่น้องนี่ล่ะอันนี้ก็จังจังตัวนี้ก็เป็นแม่บล็อกตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อซึ่งตัวนี้เนาะอ่าเพิ่นก็อยู่หลังอาคารพาณิชย์เด้อครับอันนี้เป็นบ้านของแม่อาคารพาณิชย์นี่แหละนี่แหละเลี้ยงวัวที่อาคารพาณิชย์กับแนวคิดแบบ สี่จุดศูนย์ เนี่ยครับพี่น้อง อ่าจังงัวมาฮอดหลายปานนี้นี่จุดเริ่มต้นของคุณแม่เป็นไปจังไดมาจังไดเดี๋ยวผมสิพาพี่พ่อน้องไปสอบถามพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับพี่น้องเนาะอ่านี่แหละครับผมจังงัวอยู่บ่แม่นเฉพาะอยู่ตรงนี้เด้อครับแล้วก็อยู่ตรงเดินพูนก็หลายตัวอยู่ครับพี่น้องอยู่ฟังกินเล็บหญ้าอยู่ทางพุ่นเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนี่ไปอ่าพูดคุยสอบถามกับคุณแม่พวงเพชรกันนะครับพี่น้องเนาะอ่าเห็นคุณแม่เพิ่นกำลังอ่าเฮ็ดซ่อมแซมคอกงัวอยู่มั้งครับตอนนี้ก็ได้ ตอนนี้เฮ็ดซ่อมแม่สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าแนะนำตัวให้พี่น้องนะครับ
จ้าแม่พวงเพชรเด้อค่ะเด้อ
จากฟาร์ม
ฟาร์มพวงเพชร
อ่านี่นะครับเนาะแม่มื้อนี้ตามที่ผมผมขี่รถผ่านมาเห็นงัวแม่งามหลายตัวอยู่นะครับก็เลยอยากจะเข้ามาสอบถามพูดคุยนะครับเกี่ยวกับของเรื่องของการทำฟาร์มวัวนะครับผมเพื่อ
จ้า
เป็นแรงอ่าบันดาลใจให้พี่น้องที่อยากจะเลี้ยงงัวนะครับแม่กว่าที่จะแม่จะมาเฮ็ดอ่าแบบนี้ได้นะครับจุดเริ่มต้นของแม่เริ่มมีแนวคิดมาเฮ็ดฟาร์มงัวนี่ตั้งแต่ปีไหนครับ
ได้ ไล่กันดีๆก็สิประมาณสี่ปีของมานี่แหละ
ประมาณสี่ปีก็ถือว่าบ่บ่น้อยบ่หลายครับพี่น้องอ่า
จ้ากะค่ะมันออกเองหรือว่าคลอดเองก็ได้กำไรเอาละเออ
เริ่มอ่า อ่านะครับเนาะบัดนี้จุดเริ่มต้นของคุณแม่ที่เริ่มเลี้ยงอีหลีนะครับจุดเริ่มต้นมาจากไสครับ
มาจากไอ้ชาวบ้าน
อ่า
เออชาวบ้านเพิ่น เพิ่นให้เป็นทุนให้เพิ่นบ่มีเงินคือเงินหลวงเพิ่นให้ยืมมันบ่ค่ะสองแสนห้า
อา ครับผม
สองแสนห้าต้องหาเงินซื้อก่อนเออหวังว่านั่นเกษตรไอ้ไอ้ธกสว่านั่นซื้อแล้วแล้วต้องหาในทุนซื้อให้ก็เลยเป็นทุนให้เขาเออโดยที่ว่าบ่คิดหยังดอกเป็นทุน
อืม ครับ อ๋อ ครับ อา
เป็นทุนซื้อให้เขา
อา
ว่าไอ้เงินสองแสนห้านั่นได้งัวหาโคมแม่ลูก
ต้องให้ได้งัวห้าโคม
เออแม่ลูก
ครับ
ก็สิได้คอกนำเฮ็ดคอกสองหมื่นค่าเขาให้เฮ็ดคอกปลูกหญ้าปลูกหญ้าสองหมื่นเฮ็ดคอกห้าหมื่น
อ๋อ ครับ อา
เงินสองแสนห้าสิได้งัวหาโคม
อา
อืมนั่นละสาเหตุเรื่องเริ่มต้นมา
ครับ
จากนั้นพลิกผันมาจากงัวที่ว่าบ่บ่ขาสีเนาะค่ะเนาะบ่ขาสีสีแดงสีขาวสีดำได้หมดเออ
แม่นครับ ครับผม
ในราคาอยู่ตัวละคู่ละสี่หมื่นสี่หมื่นให้ลูกให้ลูกค้า
คู่ละ คู่ละบ่ครับ
คู่ละหมายถึงว่าโคมไหมค่ะ
อ๋อ ครับผมอาโคม
โคมละสี่หมื่นที่ส่งลูกค้าจ้ะ
ครับผม คู่แม่ลูกว่าซั่นเถาะครับโอ้คู่แม่ลูกคู่โคมละสี่หมื่นครับ
ค่ะโคมแม่ลูกเออคำว่าโคมนี่คือแม่ลูก จ้ะให้ลูกค้าให้ได้ให้ได้ครอบครัวละห้าตัว
อืม
หรืองัวท้อง
ครับ
ราคานี่มันต่อสี่หมื่น
อา
บาตานี่ออกจากหันมา
ครับ
ก็เลยเลยพลิกผันว่าพัฒนาสายพันธุ์ไหมค่ะพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาจากงัวบ่ขะสี
อ๋อ ครับ อา
บ่ขัดสีก็เลยเอางัวแดงงัวงามขึ้นมาเรื่อยๆเอ้า
อืม ครับ
มันเป็นไปได้ตัวนี้ว่าสัตว์เออเป็นไปได้ว่า
อา ครับ
ว่าเฮานี่ถ้าเฮามาเลี้ยงดีๆตั้งใจเลี้ยง
อา
ดีก็เฮ็ดนา
โอ้
ดีก็เฮ็ดนาหน้าหลายๆกะขายเขาก็ได้ปีละเที่ยงัวก็ได้ปีละเที่ยคือกันค่ะถ้างัวงามเฮานี่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามันคลอดออกมาถึงปีมันได้ปีตัวละแสนนี่ค่ะแสนกว่าก็ได้ถ้าพอพันธุ์ดีๆจังซี่ไว้เอสเคไอ้มดแดง
อืม อา
ไอ้พริกแดงเสีย
ครับ
มันจะมันจะยวมไม่หลายสิได้ตัวละ
โอ
ตัว้ละแสนสองแสน
ถ้าใส่พ่อพันธุ์ดี ๆ เข้าไปเป็นโคม ได้มาโคมหนึ่งนี่สิว่าโคม โคมละแสนขึ้นเลยแม่นบ่ครับ
ไอ้ตัวละ
ตัวละ
ลูกมันอ่ะลูกมันถ้าเป็นตัวเมีย
โอ้โอ้ลูก โอ
ตัว้เมียงามๆนี่ได้แสนขึ้นนี่ค่ะ
ได้แสนขึ้นครับ
จ้าแสนขึ้น
แม่ ครับ อ้ายถามมาแหน่ ตอนนั้น
ค่ะอืม
ตอนนั้นเป็นโครงการของโครงการหลวงเนาะครับเนาะ
ค่ะโครงการหลวง
คือช่วงนั้นราคางัวมันคงจะบ่แพงมั้งตอนนั้นเนาะครับบ่แพงปานนี้เนาะครับเนาะ
บ่แพงบ่แพงค่ะ จ้าอยู่ประมาณต้นทุนมันก็อยู่สามหมื่นกว่าเฮาก็มาบวกทุนบวกกำไรแน่ก็สิอยู่สี่หมื่นเออนั่นละ
อา ครับ อา บัดนี้ไอ้ เฮ็ด แม่เฮ็ดอยู่ในโครงการของหลวงนี่ อ่า โดนปานใดครับแบบนั้น
แบบเนี้ย
แม่นครับ
อันจากเฮ็ดโครงการหลวงเนาะ
เออ เฮ็ดแบบ
บัดนี้พอเฮาเลี้ยงงัวเขามาบ่มันมันมีลูกอ่างลางอิงอิงบ่
อา อา
ไอ้คนที่โครงการไม่อยากได้น้ำเฮาดิบัดแม่ให้ซะแม่ไปหาเอาไหม
เออ โอ
เออ้ก็เลยขายไปเอาธุรกิจตัวนี้มันไปได้งามตัวนี้เออ
ไปได้คือคนที่อยากเข้าโครงการใหม่ก็อยากได้งัวคือกัน
คน จ้าอยากได้เออเอาเนี่ยเนี่ยคอยคอยคอยบ่มั่นใจซื้อสนามอ่ะ
อา มัก เออ
มันบ่ท้องเนี่ยมันเป็นงัวหมันเนี่ยอันนี้งัวท้องขายให้ซะอืมก็เลย้ขายให้เขาเจ้าไปเรื่อยๆ
อา ครับ โอ ครับ
ขายเรื่อยๆหามาเรื่อยๆเสื่องมาเรื่อยๆมันก็มีโครงการมาเรื่อยๆเนาะค่ะ
เออ
มีมาเรื่อยๆเฮาก็เลยนั่นล่ะ
ครับ ครับ
เริ่มต้นนั่นล่ะก็เลย
เริ่มต้นก็คือก่อน
จ้ะ
ก่อนหน้านี้แม่เคยเลี้ยงวัวมาก่อนบ่ครับ
บ่เคยค่ะ
บ่เคยเลยก่อน
บ่เคย
บัดนี้เราไปหางัวนี่ไปหาจั่งใดสมัยตอนนั้น
หนึ่ง หาน้ำบ้านเออคนที่เพิ่นเพิ่นฮ้อนเงินหรือมันหลายก็อยากแบ่งให้
อ่า อ่า ครับ
เขาก็ซื้อเขามาซื้อเขามามาเลี้ยงไว้พักไว้เซิงไว้ให้เขา
ครับ อืม
เขาก็มาเอาต่อมือเขาไปใช่ไหมค่ะ
ครับ
ต่อมือไปเออบัดนี้เขาว่างัวแดงเป็นราคาต้นเขาก็หางัวแดงมาไว้นำ
ครับ หางัวแดงเข้ามาไว้
จ้าแล้วงัวขาวกับหยีดำพวกเครื่องดำเนี่ยนะเออเครื่องดำมาไว้เขานำ
ครับ อืม ครับผม พวกเครื่องดำโบดไว้นะครับเนาะ
จ้าจ้า
บัดนี้เอาไปเอามาก็เลยมาเป็นเฮ็ดของเจ้าของเอง
จ้าเฮ็ดของเจ้าของ
โครงการของหลวงตอนนั้นกับแม่ก็เคยแม่ก็เซาไปเลย
ก็ยังเหลือ
หรือ
น้ำลูกสาวเหลือ
โอ้ก็มีอยู่ของลูกสาวนะครับเนาะ
จ้าลูกสาวเป็นเฮ็ดคนเฮ็ดอัน้นี้งามของเราแต่ตัวใหญ่
โอ ครับสรุปแล้วนี่ตอนนี้ของแม่นี่มีฟาร์มอีกอยู่หม่องหนึ่งอยู่บ้านไหนครับแม่ตรงนั้น
อยู่บ้านกอกฟาร์มหนึ่งแล้วก็อยู่ฟากบ้านดินดำฟากบิ๊กซี่ไปทางฟาร์มหนึ่งค่ะมีอยู่สาม
บ้านกอก โอ้ ลักษณะของของฟาร์มผู้นี่สิเป็นงัวแบบใดครับอยู่หั่น
งัวหัวโลนงัวแดงหัวโลนมีแต่งามๆแดงจึ้งๆเลียไปเลยบามัน
โอ้งัวแดงบรามัน ครับ พวกแม่พันธุ์จังซี่นะครับ
บามันบอกใหญ่จังซี่ล่ะ
โอ้ นี่นะครับพี่น้องจังแม่นี่นะครับเด้อแม่พาเบิ่งตัวนี้เนี่ยแม่นี่นี่มาอยู่นำแม่โดนไปครับนี่
ตัวนี้ได้ปีแล้วปีนี้นี่นี่นี่ลูก
ปีเดียวโอ้พี่น้องอันนี้แม่บอกอย่างดีส่วน
แม่นี่มาคลอดลูกได้ตัวแม่
อ่า
เนี่ยลูกเล่า
โอ้ลูกคืองามแต่แม่สีไหม
มานี่อาทิตย์ท้องสิคลอดอยู่วันที่สี่ตุลานี่คือท้องสี่ไว้
โอ้ตัวนี้ท้องอยู่สิ
ทับไว้ค่ะสิคลอดแล้วค่ะ
สิคลอดเดือนหน้านี่สี่ตุลานี่คือท้องซีไว้เด้อครับพี่น้องตัวนี้เนาะครับ
จ้าจ้าสี่ไว้ค่ะ สี่ไว้
อ่า อืม
นี่ล่ะ
บัดนี้งัวหลายๆจังตัวนี้ลูกของของพ่อใดครับนี่ตัวแดงๆนี่
อันนี้ลูกตัวนี้ที่ลูกของไอ้เรียบร้อยของกรมปศุสัตว์ค่ะ
เอชเค โอ้วันนี้เป็นหนึ่งงัวที่เดือดร้อยของกรมนะครับพี่น้องเด้อตัวตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
จ้าของกรมปศุสัตว์เออตัวเมียตัวเมียค่ะตัวเมีย
เป็นงัวตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งลักษณะนี่ก็เครื่องดำเด้อครับเบิ่งหูเบิ่งจิ๋มมันครับพี่น้องอ่ะตัวนี้นะครับเนาะเป็นงัวหัวโล้นนะครับจ้องครับแม่จักจักเดือนแล้วครับแม่ตัวนี้
จ้า จ้าเชี่ยงดี ตัวเนี้ยตัวนี้อยู่ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนโอ้
แม่นครับ ประมาณเจ็ด เจ็ดแปดเดือนนะครับพี่น้องเด้อ
เดือนละแปดเดือนละเพราะว่าแม่เล่าอันแม่เล่าไปสิคลอดแล้วแม่เล่าได้เดือนครึ่งก็มาทับ
ครับ แม่น อ่านี่นะครับจังแม่นี่นี่สูงบ่ต่ำกว่าร้อยหกสิบเด้อครับพี่น้องนี่นี่เบิ่งนมบักใหญ่พวกนมใกล้สิคลอดแล้วครับนมใหญ่แล้วเด้อนี่แหละครับส่วนหน้าเพิ่นก็ว่าแม่นี่ใหญ่งามครับแม่หนังหนาดีโครงสร้างกระดูกก็ใหญ่ดีครับผม
ตามันหวานดีก็เลยเหลียวตนเป็นหน้าตาสงสารบ่อยากขายเหล้า
อ่า เนี่ยครับ ตัวแม่นี่มันแม่
มีคนมาขอแบ่งอยู่
แม่บ่แม่บ่แบ่งเล่นบ่ตัวนี้
เขาขอแบ่งตลอดแต่ว่าแม่บ่แบ่งแล้วก็บ่เปิดราคาเออคือคือสงสารเลี้ยงไว้
อ่า โอ้ ก็ เลี้ยงไว้นะครับพี่น้องเนาะอ่า
เป็นตัวอย่างที่ว่าบอกไงมันหายาก
ครับ จังจังหมูนี่นี่เอามาตั้งแต่ครับหมูนี่
อันนี้นั่นแม่เล่าอยู่บ่ทันได้ปล่อยมากินหญ้าอยู่
โอ้พี่น้องงัวงัวเพิ่นนี่อยู่เดินหญ้าก็มีเด้อครับเด้อแปลงพุ่นเดี๋ยวจักหน่อยผมจังสิพาย่างไปเบิ่งล่ะครับผมเดี๋ยวเบิ่งในคอกกันครับบัดนี้แนวคิดการไอ้ที่มาเฮ็ดฟาร์มงัวหลังจากที่อ่าเฮ็ดนั่นแล้วบัดนี้แม่มาเริ่มเฮ็ดนี่แม่เฮ็ดคอกแบบใดเอามาไว้ไสครับตอนนั้น
อันเจ้านี่ดีเสาสักลากนี่ดิ
เสาสักหลักนี่เนาะครับพี่น้องเนาะ
เออฝนตกเอาไว้จังซี่ละเอออันนี้มันเป็นเต้นรถขายรถมือสองของ
โอ้ โอ้
ของพอพอเป็นผู้ขายรถมือสองบัดนี้รถไปบ่ได้มันไปยาก
อ่า อ่าอ่าครับ
ขายยากมันหลาย
ครับ
แม่ก็เลยว่าเปลี่ยนผันว่าเออเอางัวเขาคอกนี่กันนะว่าสั่นเอารถออกเอารถจอดทางนั้นก็ขายกันสิเมื่อเราละรถ
อืม โอ้ ตรงนี้บริเวณเต็นท์รถนะครับตรงข้างหน้านี่เป็นอาคารอาคารพาณิชย์นี่เฮ็ดอิหยังครับแม่
จ้าเต้นรถเก่า ขายของชำพวกไอ้แนวอยู่แนวกินพวกผงชูรสน้ำปลาพวกอันนี้ละ
อ่า โอ้เป็นของ
ยังเฮี้ยน
ของช้ำตรงนี้
เรายาปลาแป้ง
ครับพิกัดตรงนี้อยู่แยกไอ้บ้านวังยาวเด้อครับอยู่แยกบ้านดินดำนี่แหละตรงนี้
จ้าจ้า แยกวันบางเง่าที่ว่าเฮาสิไปอันหาวัดป่าวังน้ำเย็นนั่นล่ะเออ
อ่า อ่าสิไปวัดป่าวังน้ำเย็นพี่น้องสี่แยกไว้วังยาวตรงนี้แหละครับอ่า
ที่จุดไว้
เดี๋ยวด้านี่แหละครับคุณแม่เพิ่นเฮ็ดฟาร์มมาตั้งแต่โดนเด้ครับพี่น้องแล้วก็แนวคิดของเพิ่นนี่นะครับเนาะเลี้ยงแบบตรงนี้พื้นที่แบบนี้นี่คือหลายๆคนอาจจะ
ก็สามารถเลี้ยงได้
เออก็สามารถเลี้ยงได้หลายๆคนอาจจะ
บ่หักก็หลาย
หลายๆคนอาจจะคิดว่าไอ้เป็นลักษณะบ้านที่เหมาะสมครับนี่จังคุณแม่เพิ่นมีแบบอาคารพาณิชย์แบบนี้นะครับแล้วก็เฮ็ดธุรกิจบ่ว่าจะเป็นพวกเต็นท์รถแล้วก็ขายของชำนะครับเพิ่นก็ยังเฮ็ดได้นะครับพี่น้องอ่านี่นะครับ
ไว้หลังบ้าน
นี่นะครับเนาะบรรยากาศไอ้ศึกษาเรื่องงัวหรือว่าใน ในช่วงของการอ่า เลี้ยงล่ะครับแม่อ่า ความรู้พวกนี้ของคุณแม่มาจากไส
ความนี่รู้ติคุณหมอ
แม่นครับ อ่า
หนึ่งถ้ามันบ่สบายก็ให้ตรวจสอบยามมื้อแลง
อืม
ให้เบิ่งว่ามันเป็นใดหูเย็นบ่
โอ
เออกิ้นยาดีบ่
ครับ
เออก็ตรวจสอบเพิ่นก็มาฉีดยาให้ถ้ามันบ่สำบายบัดนี้เพิ่นก็หัดให้เราฉีดเองก็ได้
ครับ ครับผมคิดเองก็ได้แม่นดอกครับ
ค่ะฉีดเองก็ได้
ครับแม่บัดนี้จังงัวของเฮาหลายๆอยู่จังอยู่เดินพูนนะครับถ้ามีผู้อยากได้อยากก็ขอแบ่งไปเลี้ยงแม่สิแม่แบ่งบ่แม่ให้บ่
แบ่งแบ่งให้คือกันจ้ะ
ก็แบ่งอยู่ให้เนาะครับเนาะ
สามารถแบ่งให้ได้
บัด สามารถแบ่งให้ได้ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับ
ผู้ใดอยากได้ไปเฮ็ดน้อยเฮ็ดแนวก็เพิ่น
อ่า ครับผมเฮ็ดนอเฮ็ดแนวนะครับเนาะส่วนเรื่องของราคานี่จังมาโทรมาสอบ
จังมาคุยกันหน้าคอก
เออจังมาคุยกันกับหน้าคอกเองนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับเพื่อมีผู้อยากได้ครับแม่
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าสี่สาม
อืม
สองสามเก้าสาม
ครับผมอันนี้
แม่พวงเพชร
แม่พวงเพชรนะครับพี่น้องงัวอยู่นี่เพิ่นไหลครับแล้วก็
จ้ะ
อ่า จังจังไอ้งัวดำตัวนี้เฮามาแต่ไสครับตัวนี้
ตัวนี้
แม่นครับ
ตัวนี้ซื้อมาจากบ้านไอ้บ้านหนองอุ้ม
บ้านหนองอุ้มเฮาก็แบ่งคือกันบ่ตัวนี้ครับ
จ้ะแบ่งแบ่งตัวนี้ทับได้นี่แหละรอบที่สอง
โอ้นี่ผสมพันธุ์รอบที่สองแล้วเนาะครับเนาะโอ้งัว
จ้ะจ้ะรอบที่สองแล้ว
งัวดำตัวนี้ของแม่เพิ่นแบ่งอยู่เด้อครับเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้ก็คือคุณแม่เพิ่นได้โทรโทรไปสอบถามคุณแม่เอาครับพี่น้องตามเบอร์โทรที่ผมให้ไปนั่นแหละอ่ามาตกลงคุยกันเอาครับพี่น้องเนาะ
นี่บามัน บามันหูน้อย
บรามันนะครับพี่น้อง อ่าผสมไปแล้วนะครับใส่พ่อใดก็ครับแม่นี่
ใส่ไอ้ ของไอ้เอสเค
เอส เค ห้าสองศูนย์บ่
จ้าจ้า
ไอ้มดแดงนะครับพี่น้องตัวนี้ที่เพิ่นใส่ไปนะครับเนาะ อ่าผสมผ่านสองรอบแล้วนะครับพี่น้องเด้อ อ่าคันผู้ใดอยากได้ก็มีใบมีหลอดผสมอยู่ที่เนาะครับแม่อยู่นี่เนาะ
จ้าจ้ามีมีมีค่ะ
มีอยู่เนาะครับเนาะ
มีเน็บไว้ให้เลยค่ะ
มีเน็บไว้ให้เลยครับพี่น้องตัวนี้แหละครับแม่แบ่งมาตัวนี้สาวน้อยนี่
จ้า สาวหน่อยขายไปกับแม่มันมันจะมีแม่บอกใหญ่จ้า
โอ้ปล่อยเป็นครูแม่แล้วครับเดี๋ยว
จ้า
วันนี้ผมสิพาพี่พน้องยางไปเบิ่งบริเวณเดินตรงนั้นนะครับเด้ออ่านี่นะครับเนาะ สาวน้อยนี่เพิ่นมีแม่อยู่เด้อครับเด้อเพิ่นสิแบ่งเป็นครูครับถ้าผู้ใดอยากจะได้เนาะ
สาวน้อยแม่นะ
เดี๋ยวสิค่อยๆย่างไปเบิ่งกันครับผมอ่านี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศเด้อตรงนี้เป็น บริเวณแยก แยกไปบ้านบางยาวัดไปวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับพี่น้องเนาะนี่
แม่รถแล่นด้วยด้วย
อ่ารถแล่นรวยๆทางสะดวกครับพี่น้องอยู่ในเมืองนี่แหละครับพี่น้องเนาะอ่าทางไปมาก็สะดวกครับผม จ้างรถอันนี้รถเอ้ยของคุณแม่บ่ครับนี่
แม่นค่ะรถ
รถขนส่ง
แล้วนี่แล้วส่งให้เลย
โอ้มีรถให้ส่งพร้อมมันถอดส่งให้พร้อมโอ้บ่ต้องห่วงนะครับพี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลก็ได้
ต้องไปส่งยากว่าต้องไปส่งยากเลย
อ่า บางคนเพิ่นในการในซื้อขายงัวนี่เพิ่นคิดว่ามีรถส่งบ่จังซี่นะครับเพิ่นกังวลนะอ่าอยู่นี่ของคุณแม่พวงเพชรนี่เพิ่นมีรถอ่าส่งให้พร้อมครับพี่น้อง
ยาก
อ่านี่แหละครับบริเวณอ่าเลี้ยงวัวตัวนี้โอ้ ก็ถือว่าอยู่นี่นี่ถือว่าบริเวณไอ้แปลงในข้างๆอาคารพาณิชย์ของเพิ่นนี่ก็คือกว้างอยู่ครับพี่น้องนี่
เพิ่นพักเพิ่นพักเขตนี้เพิ่นซื้อไว้ถ้า
โอ้
ถ้างัวบ่มาอยู่มัน
ฮะ
หกแล้วป่านนี้บ่เหลียวเห็นกันแล้ว
โอ้ยหกก็นี่แหละครับแม่หญ้าขึ้นตะไนแล้วอันนี้มีง้อย
นี่แม่ตัวนั้นนี่แม่ตัวนั้น
โอ้นี่นะครับพี่น้องแม่ตัวแม่ตัวที่อยู่ข้อไอ้หลังตัวนั้นนะครับเนาะ
อันนี้บ่อนสูงร้อยหกสิบกว่า
ร้อยหกสิบแท้ๆแล้วครับแม่นี่ตัวนี้สูงโอ้อยู่นี่ของแม่มีตั้งงัวนี่โครงสร้างใหญ่ๆตัวครับนี่
จ้าเพราะว่าเอาบล็อกง่ายมากค่ะ
เหรียญบล็อกใหญ่เลยเนาะครับเนาะก็ถ้าผู้ใดอยากจะได้ก็อยู่นี่มีหลายเด้อครับเด้อเพิ่นแบ่งอยู่นี่แบ่งทุกตัวบ่แม่นี่ยืนอยู่
ค่ะแบ่งทุกตัวค่ะผู้ใบได้จับได้ใบได้งัวแม่พวงเพชรบ่มีว่าดินล้น
โอ้แบ่ง โอ้นี่นะครับตัวนี้โครงสร้างสูงใหญ่แล้วก็
ร้อยหกสิบ
เป็นงัวที่เชื่องนะครับตามลักษณะการยืนการเดินเข้ามานี่บ่บ่ดื้อเด้อครับพี่น้องเด้อนี่นะครับร้อยหกสิบอันนี้แดงทั้งตัวเลยเด้อครับพี่น้องแดงๆโครงสร้างโครงหน้าสูงไงแดงจนแสบตาพุ่นแล้วครับนี่ร้อยหกสิบบวกครับพี่น้องนี่บ่ต่ำกว่าร้อยหกสิบสามนะครับตัวนี้เนาะนี่แหละเครื่องดำนะครับเด้อจิ้มดำนะครับหูดำนะครับเนาะแล้วก็ทายืนนะครับพี่น้องจังงัวของแม่นี่บ่มีตำหนิจักตัวที่เนาะครับเนาะพวกขาถกขาหยังนี่
บ่ค่ะบ่มีตำหนิขาทกขาถอนบ่มีขึ้นให้ได้
อ่า ขาถกขาถอนสี่โครงสุดหมู่นี่เนาะครับเนาะ
จ้า
ถ้าผู้ใดอยากจะได้ไอ้ตัวที่อ่าน้อยตัวใหญ่หรือแม่ลูกแบบนี้ก็มีให้เด้อครับพี่น้องเด้ออ่านี่นะครับพี่น้องเนาะเอาไว้นี่แหละครับแม่
หาต้นนั้นก่อน
ครับ
ไปขาเขา
โอ้แม่ก็ได้เดินเลี้ยงงัวดีแถวนี้ตรงนี้
โคตรเศรษฐีเนาะ
นะครับ
ของเศรษฐี
<laughs> ครับผม
เอาเอาต้นนั้นก่อนแบบนี้
อืม บัดนี้เฮามาเฮ็ดงัวของเจ้าของแบบนี้แหละครับแม่อ่าสภาพสภาวะเศรษฐกิจทางการเงินของเฮานี่เป็นจังไดดีขึ้น
ก็ดีขึ้นอยู่ค่ะถ้าเฮาหนึ่ง
คือคือมัน อ่า
ถ้าการเลี้ยงวัวเนาะอันจะได้กำไรเร็วๆมันบ่ได้บ่ได้เด้ห้าปีห้าโตนบ่ค่ะ
โอ้ แม่นครับ
ห้าโตเฮาสิได้ห้าแสนบ่
แม่น
ถ้างัวเฮางามเด้นี่หมายถึงว่าเฮาเฮาต้องเรียกคอเซิงอยู่คือกัน
ครับ โอ้กับแม่นี่ก็เลือกสายพันธุ์มันเนาะครับเนาะ
เรียกสายพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์
โอ้นี่นะครับพี่น้องแนวคิดของเพิ่นนี่คือเอาโครงสร้างแม่ใหญ่ๆมาแล้วก็หาพอ
บอกไง
หาพอดีๆมาใส่ครับผมซึ่งเดี๋ยวเราผมจะให้เบิ่งงัวแต่ละตัวของคุณแม่เพิ่นนะครับเนาะเนื้อหนังโครงสร้างนี่ครับพี่น้องนี่นะครับเนาะตัวนี้ก็สูงใหญ่ครับพี่น้อง
สูงร้อยห้าสิบบวกเนาะ
ห้าสิบบวกตัวนี้ครับห้าสิบบวกแน่นอนครับพี่น้อง
แม่สาวนี่แม่สาวทับไปเรียบ
ตัวนี้แม่สาวอันนี้ทับหล่นบ่ครับแม่
ทับหรอค่ะทับเรียบ
ไอ้ใส่ผสมพอใดครับนี่
รอบพันรอบอันนี้ของไอเอสเคเอสเค
เอส เค ห้าสองศูนย์ นี้นะครับส่วนท้ายส่วนดากมันก็ได้ตัวนี้ซึ่งงัวที่อยู่ตรงนี้นะครับคุณแม่เพิ่นปล่อยเพิ่นแบ่งให้เกษตรกรพี่น้องทุกๆท่านนะครับเด้อของคุณแม่พวงเพชรฟาร์มนี่แหละครับซึ่งงัวอยู่นี่ผมบอกเลยว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆสามารถที่จะเอาไปเป็นแม่บอกได้อย่างดีเลยแหละครับแต่ละตัวเนาะนี่นะครับจากที่เพิ่นอ่าที่แรกๆนี่เราก็เฮ็ดอ่าแบบบ่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องงัวแล้วก็บ่ได้เลี้ยง
จ้า บ่ค่ะบ่มีความรู้ดอก
ครับแล้วก็บ่ได้เลี้ยงงัวมาก่อนครับพี่น้องก็เฮ็ดเป็นเริ่มจากโครงการหลวงก่อนครับ
คือมันเฒ่าแล้วไหมมันเฒ่าแล้วบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังก็เลยเลี้ยงงัว
อ่า ครับผมก็คือถามว่าตรงนี้ว่าเป็นเงินเก็บของเฮามันบ่แม่นเลี้ยงงัวนี่เนาะ
จ้าจ้าแม่นแม่นค่ะ
โอ้นี่พี่น้องนี่นะครับเด้อส่วนหน้าเพิ่นนะครับผมกลีบหูดำนะครับเนาะ
งามอยู่แม่นี่ก็งาม
แม่นี่ก็งามเป็นแม่สาวผสมแล้วรอผ่านรอบครับพี่น้อง
จ้ารอพันรอบ
อ่าใส่ เอส เค ห้าสองศูนย์ ไอ้มดแดงนะครับนี่ นี่แหละครับพี่น้องเนื้อหนังตัวนี้ดีนะครับ
เอาเคียงดำ
นี่เครื่องดำนะครับเนาะนี่แหละ
ขาดีขาดี
เบิ้งจิ้มพี่น้องอ่าดำบ่ดำเนาะที่ให้ลูก
อ๋อ
อ่านี่แหละถ้าผู้ใดสนใจอยากจะเอางัวไปให้ลูกแดงๆนะครับเนาะโอกาสที่จะให้ลูกแดงก็คือพวกจิ้มดำเครื่องดำนี่แหละครับพี่น้อง อ่าโอ้ตัวนี้ก็บ่ธรรมดาตัวแม่ใหญ่งาม
ใหญ่คือกันมีแต่บอกให้ใหญ่
อ่า นี่ตัวบอกใหญ่ๆอีหลีล่ะครับผม อ่านี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งเรื่อยๆครับผม ซึ่งงัวนี่บ่แม่นมีเฉพาะหม่องนี้เด้ครับยุคข้อของลูกอ่าลูกสาวของคุณแม่เพิ่นนี่ก็อยู่ทางพุ่นก็หลายอยู่ครับถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบใดจังโทรหาเพิ่นเบิ่งครับตามเบอร์ อ่าเมื่อกี้นะครับพี่น้องเนาะ อ่า
นี่รอบผสมเพราะท่านเด็กเพราะท่านเด็กเป็นงวดสาว
ตัวนี้ตัวนี้ท่านสมนะครับเนาะ
จ้างวดสาว
อืม อันนี้เป็นวัวสาวที่รอสมนะครับพี่น้องรอผสม
ได้สองปี สองปีสองปีแต่ว่าตัวใหญ่
จักปีละครับ อายุนี่สองปีเองนะครับแต่ว่ามันโตใหญ่ครับพี่น้อง โอ้งัวแม่คือมีแต่โตอ้วนครับ
แม่เลี้ยงดีเนาะ
เลี้ยงดีนะครับเนาะบัดนี้
แม่ตั้งงวดจ้อย
ครับผมแม่บัดนี้นอกจากให้เล็บหญ้าเขาได้หาหญ้าจากทางอื่นมาให้มันบ่อีกบ่ครับ
มือแม่ไม่ได้ตัดหญ้าสามมือแล้วยากตัดได้อยู่นี่ละสวนโตโยต้าเนี่ยบ่อึดหลาย
โอ้หญ้าบ่อึดนะครับ
ทางคนทางนู่นน่ะบ่อึด
ครับ บัดนี้พวกหัวอาหารอาหารคนเขาได้ให้มันบ่
ให้เป็นข้าวโพดแรงละกะคุ
โอ้เป็นไอ้ข้าวข้าวโพดนะครับพี่น้องนะข้าวโพดสะข้าวโพดบดนี่แหละครับพี่น้อง
ข้าวโพดบด พ่อมันล่อมันเขาคอก
ให้ อ่าตัวนี้สองปีรอผสมนะครับพี่น้องเด้ออ่า
จังบ่ยาก ไงสูง
แบบนี้สูงไงนะครับเบอร์โทรอีกเถอะครับแม่เพื่อมีผู้อยากได้ครับ
ศู นย์เก้าสาม
ครับ
ห้าสี่สาม
ครับ
สองสามเก้าสาม
อืมครับผม
นี่
วันนี้หัวโล้นนะครับวันนี้
หัวโล้นธรรมชาติตัวนี้ใส่ไอ้ที่ไว้ไว้
อันนี้หัวโล้นธรรมชาติคุณแม่เพิ่นบอกว่าใส่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ไว้เด้อครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้แดงดีครับแล้วก็เครื่องดำย่างหนาเลยครับตัวนี้ก็ได้หนอกใหญ่ครับพี่น้อง
นี่บามันข้างเท่าไหร่
ครับ
สอนตั้งยกพวก
ครับเบิ้งกับคักนี่ <laughs> ฟ้ามันเลือดลอยหมดแล้วนี่ โอ้
ไอ้มันดีเอฟใส่กันเลียดด้วยละ
ครับผม อันนี้คะแนนกับไอ้เป็นเอฟอย่างบุครับแม่เลือดสูงอยู่นี่มั้ครับนี่
จ้าเนี่ยนี่ก็
เลือดสูงนะครับพี่น้องนี่อ่า นี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าเงาหางตุ่มบอกเลยเคยเห็นหางแขบ่ครับพี่น้องเบิ้ง หางแขบักใหญ่เลยล่ะนี่ก็ได้ สีดีเนื้อหนังดีครับพี่น้องเด้อ อ่า นี่นะครับใส่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หกได้ไหมเนาะ จังว่าตัวนี้ได้ได้ลูกโตไปครับ
ตัวที่สอง
ตัวที่สองสมอยู่ในท้องนะครับเด้อ
ผสมไปที่นี่จ้า
อ่านี่นะครับพี่น้อง
ของไม่ต้องอยากของคอกอย่างเดียว
หัวหล่นๆนะครับเด้อซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงแรงๆนะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆโค้งสร้างใหญ่ๆไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นี่มาเอาอยู่
โอ้ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันได้หลายจังไป
น้ำอ่า อ่ามา อ่ามาเอาน้ำคุณแม่พวงเพชรนะครับเด้อนี่แหละพี่น้อง นี่เดินคล่องแคล่วทั้งในบ่มีเรื่องปัญหาขาถกขาถอนนะครับเด้อ
ขาถอนบ่มี
อ่านี่นะครับแม่ครับวันนี้ไอ้จังงัวที่อยู่คอกของลูกสาวทางพุ่นนะครับอีกทางพุ่นมีงัว
มีมีแตงสีแต่สีแบบนี้มัด
มีแต่สีแบบนี้แหละก็ห้างใหญ่ๆแบบนี้เหมือนได้ไหมครับ
จ้า จ้าใหญ่กว่านี้
โอ้โหมีงัวโคมบ่มีแม่ลูกบ่ครับพี่
มีค่ะมีมี
ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้เด้อครับพี่น้องเด้อเอาแม่เมื่อกี้เพิ่นอาจจะบ่ได้ยินเบอร์โทรชัดครับเบอร์โทรหยังครับ อ่า
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าสี่สาม
ครับผม
สองสามเก้าสามแม่พวงเพชร
ครับผม อ่า นี่นะครับพี่น้องเด้อ
จ้า
เบิ่งหัวของเพิ่นนี่ แล้วก็แต่ละตัวนี่บ่แม่นตัวจ่อยครับ มีแต่ตัวอ้วนหนาๆทั้งนั้นนะครับพี่น้องเด้อ คุณแม่เพิ่นเลี้ยงดีๆครับผม
เลี้ยงแข่งกันกับผัวผัวฟาร์มหนึ่งเมียฟาร์มหนึ่ง
อ่าก็คือ อ่า ก็คือเว้าง่ายๆคือน้ำเลี้ยงเพิ่นแบบบ่ได้ขาดแล้วครับพี่น้องเนาะ น้ำเลี้ยงเนาะครับพี่น้องเนาะ
เลี้ยงให้ดีอยู่บ่ให้ขี้ไล่ยันแตะผู้เอาไปเลี้ยงบ่ดีให้ละ
อ่า แม่นครับ ย้านแต่ผู้เอาไปเลี้ยงแล้วต่อบ่ได้ครับพี่น้อง เพิ่นเลาว่า
เลี้ยงหาลังคนจ้อยจ้อยสื่อขึ้นมา
นี่ <laughs> ครับผม นี่แหละครับพี่น้องเด้อ การเลี้ยงวัวของคุณแม่พวงเพชรนะครับ อยู่ตรง
เลี้ยงง่ายๆอยู่ง่ายๆแบบที่
อ่า ง่ายๆก็เลี้ยงแบบชาวบ้านบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องเนาะ
จะบ่หาตั้งแต่พิถีพิถันกับคอกดอก
อ่า
คอกก็ยายพวงเพชรเฮ็ดเอง
คอกเฮ็ดเองเล่นบ่ครับ
ค่ะค่ะเฮ็ดเองบ่ต้องยากกับผัว
แต่เมื่อกี้ก็เห็นแล้วซ่อมซ่อมคอกอยู่เดะครับพี่น้อง
เฮ็ดเอาเองเฮ็ดเอาเองบ่ยาก
ครับ
ใส่ผ้ามุ้งเขียวให้กินหญ้าเด้อ
อืม
ถ้ามันก็ได้เงินแล้วว่าต้องไปยากอิหยังมากมาย
ครับ แม่บัดนี้ปกติแม่สิไอ้เอาเข้าคอกจักโมงเข้ายามมื้อแลงนี่
สี่โมงห้าโมงแล้วแต่งัว
ก็แล้วแต่นะครับเนาะ
เขาก้อนเขาสี่โมงถามมันว่าเฮาบ่มาเฮามีธุระเฮาก็ผูกมันไว้นี่ละทำจังเอาเขาก็มี
อืม ครับ ครับผม นี่แหละครับ ผมก็สิพาพี่พาน้องตามติดชีวิตการเลี้ยงวัวของคุณแม่พวงเพชรนะครับเนาะ อ่า นี่นะครับ อ่า บางคนอาจจะบ่เลี้ยงเพราะว่าคิดว่าจะสภาพแวดล้อมของเจ้าของนี่บ่เหมาะสมจังซี่แหมครับพี่น้อง
ของมันเฮ็ดยากสิ
อันนี้
มันบ่ยากยากเด้
อันนี้เราคิดแล้วเราเฮ็ดพร้อมเลยครับพี่น้อง
คิดแล้วเฮ็ดพวกก็มันจะบ่เสียเวลา
อ่า คัน แม่นจังบ่เสียเวลาว่าซั่นว่า บางคนนี่คิดแล้วคิดอีกเนาะแม่บ่เฮ็ดจักเทื่อเนาะ
แม่นแม่น
ก็บ่ได้เริ่ม แล้วก็ในส่วน
เดี๋ยวจัง เดี๋ยวจังเฮ็ดเดี๋ยวจังทำบ่ว่าว่าเออมันเลยบ่เสียเวลาตัว
แม่น อ่า บางคนอาจจะเออเดี๋ยวจังเฮ็ดก็ได้ดอกจังเฮ็ดจังเฮ็ดปีหน้าจังเฮ็ดจังซี่น่ะแต่ว่าคุณแม่เพิ่นบ่เป็นจังซั่นครับพี่น้อง
เออนั่นล่ะมันเสียเวลา
คุณแม่เราเพิ่นคิดแล้วเพิ่นเฮ็ดเลยจัง
เนี่ยเออ
นี่นะครับ จังไอ้พวกล้างให้อาหารเราก็เฮ็ดแบบง่ายๆนี่ครับพี่น้อง
ง่ายๆไปเสียเงินเป็นแสนเป็นล้านให้หยัง
อ่า อ่า ก็นี่แหละครับพี่น้องก็ไม้ยูคานี่แหละพวกล้างให้อาหารแล้วก็มีผ้ามุ้ง
เฮ็ดเอาเองทำยังไงบัวยากซ้ำ
ผ้ามุ้งเขียว อันนี้แม่เฮ็ดเองซ้ำบ่ครับนี่
เฮ็ดเอาเองเลย <laughs> ออกแบบเอง
โอ้บ่ธรรม บ่ธรรมดาครับพี่น้องคุณแม่เพิ่นจัดการเองหมดเด้อครับนี่เนาะ
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
อ่า
ง่ายง่ายง่าย
นี่นะครับเนาะ
ง่ายง่ายบ่ให้ผัวได้ยาก
อ่า โครงสร้างผมต้องบอกเลยว่าอยู่นี่นี่ สุด
โครงสร้างเต้นรถมือสอง
ๆ อ่า
ออกจากนั้นจะมาเลี้ยงงัว
บัดนี้พวก บัดนี้พวกขี้งัวขี้หยังแม่เก็บเองบ่ครับ
ทีนี่ก็เก็บขายให้น้ำกับว่าท่านขายดีก็ตรงว่าอีก
โอ้ ในส่วน ใน ในส่วนของไอ้ขี้งัวนี่คุณแม่เพิ่นเก็บเองแล้วขาย ขายนำก็บ่ทันว่าซั่นว่า
ขายดีก็ตรงว่าอีกเด้อ
เออ โอ้ เสียงเพลงตาเต้นใส่เถอะวะ
ไอ้พ่อได้อยู่ได้กินดีดีก็ขายดี
นี่นะครับเนาะขี้ก็ขายได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
มันซื้อไปใส่ให้ใส่หน้า
นี่ไหม เบิ่ง เออ ตัวนี้ไหมพี่น้อง นี่ไหม นะครับเนาะ นี่ตัวนี้ก็สวยครับพี่น้อง นี่แดงเข้มๆแดงใหม่เด้อล่ะครับพี่น้องตัวนี้
แดงจนใหม่
คันแดดจ้าๆนี่พี่น้องแสบตาเหลี่ยมตาแม่ๆพุ่นแล้วครับพี่น้อง
เทียบกันที่หลังมั้ย
นี่เบิ่งเงาหางนะครับเด้อ เงาหางจิ้มดำดีตัวไหนครับพี่น้องตัวนี้เนาะ อ่า โอ้ตัวนี้งามครับนี่ นมสีเต้างามๆครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ นี่นะครับเนาะถ้าผู้ใดสนใจอยากได้แล้วก็โทรมาสอบถามทางคุณแม่พวงเพชรเอาเด้อครับเด้อตามเบอร์โทรที่ผมให้ไปเนี่ยครับซึ่งแนวคิดตรงนี้เนาะการเลี้ยงวัวนี่เพิ่นบอกว่าเป็นเงินเก็บของเพิ่นอย่างดีเลยแหละครับพี่น้องตรงนี้เนาะ ฝากไอ้หลายก็ดอกเบี้ยฝากธนาคารมันบ่ครับแม่
แม่นแม่นดีกว่าดีกว่า
โอ้นี่นี่นะครับเนาะ
ฝากธนาคารก็บ่ได้เด้
บ่ได้ปานนี้เป็นหรอกครับเนาะอ่า
บ่บ่บ่ได้เคยฝากแล้ว
นี่ละ นี่นะครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยากจะลงทุนนะจังโตลูกมันตัวนึงก็หลักแสนหลักหยังก็มีครับพี่น้องอ่าคันขายได้ได้เฮ็ดได้เนาะครับพี่น้องเนาะนี่จังโตนี่ก็เป็นลูกของแม่นั่นเนาะครับแม่เนาะ
จ้าแม่นั่นแม่ไง
อ่า นี่นะครับเด้อแม่ใหญ่ๆอยากผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องตรงนี้เนาะ อ่าถ้าใคร
ลูกของลูกสาวงามคักอืม
วันนี้ยุคคอกคุณงามกว่านี้แม่นบ่แม่เดี๋ยวมื้อใดมีโอกาสผมสิไปเยี่ยมยุคอกอีกทางคุณนะครับพี่น้อง
งามกว่านี้ จ้า พ่อไอ้แขกฝากบิ๊กซี่ไปทางนั้นเลาะทางผนังเด้อขี่รถ้
อ่า โอ
ชะลอชะลอไปเบิ่งรถ
ทางผันอยู่ฟังพุ่นแม่นบ่ครับแม่
จ้าอยู่ฟังทางฝากโรงแรมมันอีหยังอยู่หั่น
อืม ครับเดี๋ยวผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาพี่พน้องไปเยี่ยมคอกฟังทางพุ่นอีกของคุณแม่นะครับเนาะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ผมก็อ่าพาพี่พน้องมาอ่าเก็บแนวคิดแล้วก็เบิ่งวิธีการเลี้ยงของคุณแม่อยู่นี่นะครับเนาะ
บ่ต้องไปลงทุนเฮ็ดโครงสร้างเบิดหลายแสนเงินหลายๆแสนซื้องัวก่อน
อ่า เอางอก่อนนะแม่เนาะคอกเอาแบบธรรมดาก็ได้เนาะครับเนาะ
จ้าเอางัวก่อน แม่นแม่นเฮาคิดว่าเออได้น้ำมันแล้วต้นนี้เฮ็ดโลด
จังจังค่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
จ้า อันคันในพ่อลงมือเราเราเราใส่ทุนหลายแม่บ่ต้องลง
อ่า
เก็บไม้ที่มันเศษมันเหลือละให้เราเอง
<laughs>
เฮาละว่าเออแค่นั้นแหละ
โอ้ คุณแม่นี่เก่งเก่งเพิ่นเก่งครับพี่น้อง
เฮ็ดเอาเองออกแบบเอง
ทำเองครับ นี่แหละครับ
บ่ต้องไปจ้างสร้างมือละหกร้อยเจ็ดร้อยแม่เฮ็ดเอง
ครับผม
<laughs>
อันนี้ข้าวโพดหมักบ่คือจังไดครับ
แม่นแม่นซื้อเขาทงละอันนั้น
ข้าวโพด ครับผมนี่แหละพี่น้อง
อยู่นี่ก็มีขายคือกันคันผู้อยากได้เออ
โอ้ขายคือกันบ่ครับแม่
แม่สั่งมามื้อนี้ล่ะสั่ง
ขายขายสอบจักบาทของคุณแม่อยู่นี่
สอบละห้าสิบห้าบาท
สอบห้าสิบห้าบาทบ่แพงนะครับพี่น้องถ้าใครอยากจะได้เนาะอ่านี่แหละครับบรรยากาศนะครับเนาะพี่น้อง
เปีย มันมันเสริมยามมื้อแลงนะคะมันบ่มีเฟี้ยงเฟี้ยงหมดล่ะ
อืม ครับนี่แหละครับพี่น้องถ้าผู้ใดคิดว่าจะเฮ็ดเลี้ยงงัวนี่ก็ฟ้าวเฮ็ดเลยเด้อครับพี่น้องเด้อเอาตามที่เฮามีแหละครับ
อย่าไปรอว่างัวสิแพงงัวสิแพงไปหนาอีกบักคักบ่มีลงจ้ะ
อ่า อ่า บัดนี้เออแม่ผมถามในเรื่องของงัวแพงเนี่ยสำหรับบัดนี้สำหรับเฮาเป็นผู้เลี้ยงล่ะครับแม่งัวแพงเนี่ยเฮาเฮาคิดว่ามันดีหรือบ่ดีครับ
งัวแพงมันก็ดีตัวเนาะ
สำหรับผู้เลี้ยงดีนะครับเนาะพี่น้องอ่านั่นล่ะถ้าเฮาเลี้ยงงัวนะครับพี่น้องเด้อช่วงนี้งัวราคาขึ้นครับพี่น้อง
จ้ะ
ก็เฮ็ดให้ชาวบ้านพี่น้องเกษตรกรเฮานี่ก็ถือว่าเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำสำหรับผู้ใดที่มีงัวเลี้ยงนะครับพี่น้องเนาะ
เอาเริ่มต้นจากสองแม่ซะเกิน
อ่าเริ่มต้น
นะ สองแม่ปีปีนี้เซิงได้สองแม่นบ่ค่ะ
อ่า
มันก็สิได้สี่กับแม่มัน
แม่นครับ
เออบ้านนี้พ่อพ่อลูกสาวพ่อเซิงแม่มันก็สิออกอีกได้บัด
อ่า ออกอีกแล้วก็สิทบกันไปอีก
มาเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆ
อ่านี่แหละครับ
เฮาก็บ่ต้องไปใส่ใจกับหยังมากมายกับมันเฮ็ดนาไปนำเลี้ยงไปนำมันก็ได้กินอืยู่เด้ได้กินอยู่เด้ค่ะ
อ่า อ ม ได้กินอยู่ครับแต่ว่านี่ตามที่ผมไปเบิ่งมานี่เพิ่นบอกว่านี่การเลี้ยงงัวนี่ได้รายได้ดีก็เป็นรายได้หลักเลยล่ะครับอาจจะเป็นอาชีพรองจังซี่แหม
มันนี่
แม่นครับพี่น้องอ่านี่แหละครับถ้าใครสนใจนะครับเนาะลงมือทำแล้วคิดแล้วก็ลงมือทำเลยครับพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็อ่าขอขอบคุณทางคุณแม่พวงเพชรนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆสาระความรู้ดีๆในคลิปนี้นะครับเนาะวันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามให้ผมด้วยครับผมอ่าคลิปหน้าผมจะพาพี่พาน้องไปเก็บสาระความรู้จากคอกใดจากฟาร์มไหนหรือว่าไปเบิ่งราคางัวอยู่ตลาดแห่งใดก็ ฝากติดตามไว้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปที่คอกของคุณแม่พวงเพชรตรงนี้นะครับน้องพี่น้องสวัสดีครับ
ดีค่ะ